สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนเนาะครับ มาพ้อกับผมอีกคลิปหนึ่ง บ่าวโอ๋ อินดี้ครับพ่อแม่พี่น้อง แต่มื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมบ่ได้มาเฮ็ดคลิปสมุนไพร และไม่ได้มาทำคลิปหาอยู่หากินแบบวิถีอีสาน และก็ไม่ได้มาทำคลิปร้องเพลงด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง แต่มื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง มันมีหลายคนที่ว่าทำช่อง YouTube ผ่านแล้ว แต่ว่า คือประสบการณ์แต่ละอย่างแต่ละอย่างมันบ่คือกันครับพ่อแม่พี่น้อง อาจจะมีเสียงรบกวนแหน่เด้อครับเด้อ เสียงรถ 10 ล้ออาจจะรบกวนแหน่ คือประสบการณ์วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องพิน จากพินประสบการณ์ของผมนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่ผมสมาชิกครบ 1,000 คน และก็วิธีการรับชม 4,000 ชั่วโมงครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็ได้ขอเปิดรายได้จาก YouTube ครับผม ก็ให้กรอกบัญชี เอ็กซง เอ็กเซน อีหยังก็แล้วแต่ครับพ่อแม่พี่น้อง หลายอย่างเลยตามที่กฎ YouTube เขาบอกมาครับพ่อแม่พี่น้อง บัดตอนนี้ล่วงเวลาผ่านไป 2 เดือน ผมบ่รู้ อันนี้ผมบ่รู้อีหลีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมจำบ่ได้แล้ว 2 เดือนมันโดนแฮง ผมคิดว่า ถ้าว่าไม่ได้รับจดหมาย ไม่ได้รับพินจาก Google AdSense เนี่ย เขาให้ขอได้ ผมก็บ่รู้ครับ ผมก็บ่ได้ขอครับพ่อแม่พี่น้อง ผมไม่ได้ขอเลย บัดตอนนี้ ผมเข้าไปเบิ่งคลิปของเสกสรรปั้น YouTube เขาให้ขอได้ครับผม ขอจนครบ 3 ครั้ง ถ้าครบ 3 ครั้งแล้ว มันยังไม่มาอีก ให้ไปยืนยันตัวตนครับผม บัดตอนนี้ผมก็เลยตัดสินใจขอครับผม อันนี้มาแชร์ประสบการณ์ครับ จากประสบการณ์จริงครับผม จากประสบการณ์จริง จนสมาชิกผมตั้งแต่ 1,000 คน จนถึง 8,000 คนครับพ่อแม่พี่น้อง จนถึง 8,000 คนจะเข้าหมื่นซับครับผม บัดตอนนี้ ผมตัดสินใจให้เมียผมขอไปใหม่ครับผม ให้ขอไปใหม่ในภายวันที่ 21 เดือนที่แล้ว เดือนมิถุนายน จนเมื่อวานผมมาได้รับพินครับ มาได้รับพินวันที่ 9 จาก Google ส่งมาวันที่ 9 ช่วงบ่ายๆ ผมก็เลยให้เมียผมนี่กรอกครับผม กรอกเกี่ยวกับข้อมูลอีหยังครับ พอกรอกเข้าไปปุ๊บ สำหรับพินนี้นะ พินตัวนี้นะ จะมีรหัส 6 หลักตัวข้างใน พอกรอกเข้าไปปุ๊บ เขาก็บอกว่าทางเราได้ยืนยันตัวตนของคุณแล้วครับ บัดตอนนี้ครับผม ลางคนว่าเงินเนี่ยเขาจะโอนเข้าวันที่ 15 จะโอนเข้าวันที่ 25 แต่ละคนกรอกข้อมูลบ่คือกันครับผม แต่นี่ผมมาแชร์ประสบการณ์จริงๆของผม พอผมกรอกรหัสตัวนี้ปุ๊บครับผม รายได้ของผมเนี่ยมันสะสมมาดนแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง สะสมมานานแล้วนะ ก็ไม่มากไม่มายครับพ่อแม่พี่น้อง ก็พออยู่ได้ พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลูกๆกินนะครับพ่อแม่พี่น้อง พอผมกรอกตอนเย็นครับ ประมาณ 3 อาทิตย์ได้มั้ง ก็ให้พ่อแม่พี่น้องนับเบิ่งเด้อ วันที่ 21 วันที่ 21 มิถุนายน วันที่ 21 มิถุนายน เมียผมขอไปครับ แล้วมาได้รับพินวันที่ อันนี้คือขอครั้งที่ 2 นะ มาได้รับพินวันที่ 9 พฤษภาคม และก็กรอกข้อมูลตอนช่วงใกล้ๆค่ำใกล้ๆเย็นครับผม ประมาณ 4 โมงนั่นแหละครับ กรอกเสร็จก็ยืนยันตัวตนเสร็จ แล้วตอนเช้ามา 8 โมง ประมาณ 8 โมงเช้าครับพ่อแม่พี่น้อง 8 โมงเช้า ทาง YouTube โอนเงินเข้าให้ครับพ่อแม่พี่น้องแค่ในภายข้ามคืนนะโอนเงินเข้าให้ครับผมก็เป็นจำนวนก็ขอปิดนะครับพ่อแม่พี่น้องผมบ่สามารถบอกข้อมูลจำนวนเงินได้เนาะครับเพราะว่า ก็หลักพันครับพ่อแม่พี่น้องบ่หลายครับหลักพันแต่ก็ เป็นเงินจำนวนครึ่งหมื่นครับบอกว่าครึ่งหมื่นครับพ่อแม่พี่น้องก็เป็นจำนวนเงินครึ่งหมื่นนะสำหรับ รายได้ ก้อนแรกของผมครับรายได้ก้อนแรกของผมที่เขาว่าผมบ้าอะไรครับผมก็หลายคนว่าผมบ้าผมเฮ็ดคลิปพุ่นคลิปพี่เขาว่าผมบ้าผมบ้าครับแต่อันนี้ นี่แหละครับผลของบ้าผลของคนบ้าเขาได้เงินจริงสิครับพ่อแม่พี่น้องนี่ได้จริงนะครับผมมายืนยันให้หลายคนเลยครับว่าที่เขาว่า ทำ YouTube ได้เงินจริงไหมผมยืนยันครับ 1,000,000% ได้เงินจริงครับนี่ครับผม Google AdSense นะครับพ่อแม่พี่น้อง Google AdSense จดหมายนี้จะส่งมาถึงบ้านเราเลยเพราะเขาจะให้เรายืนยันรหัส6หลัก ถ้าเขาส่งทาง Gmail มันจะเกิดการผิดพลาดมันจะเกิดมีการแฮ็กข้อมูลเขากลัวไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆเขาต้องส่งตัวนี้ มาฮอดบ้านเฮา แล้วถ้าเกิดเราสมาชิกครบ 100,000 เขาก็จะส่งโล่ YouTube โล่ใหญ่ๆมาให้เราอีกครั้งหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ครับประสบการณ์จริงของผมผมก็มาแชร์ให้เบิ่งด้วยครับพ่อแม่พี่น้องเด้อว่า คนที่ว่าไม่ได้รับพินตั้งแต่แรกครับผมให้ขอใหม่ผมขอแค่ครั้งที่2เป็นจำนวน วันก็นับได้เลยตั้งแต่วันที่21มิถุนายนจนมาถึงวันที่9ก็เป็นเวลา3อาทิตย์นะครับพ่อแม่พี่น้องก็3อาทิตย์แต่ตอนที่กรอกข้อมูลไปเขาบอกว่าให้รอประมาณ2เดือนข้อมูลของเราอาจจะล่าช้าเอกสารของเราอาจจะล่าช้าเนื่องจากสถานการณ์โควิดแต่ว่าจริงๆแล้วบ่ฮอดครับพ่อแม่พี่น้องแค่3อาทิตย์ครับผมไม่ถึง3อาทิตย์ดีนะก็ไล่เบิ่งไม่ถึง3อาทิตย์ดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมยืนยันเลยครับทำ YouTube ได้เงินจริงถ้าคุณผ่าน กฎของ YouTube สมาชิก 1,000 คนแล้วก็ การรับชม 4,000 ชั่วโมงได้เงินจริงแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องได้จริง 1,000% ชัวร์ครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ผมก็มาแชร์ประสบการณ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันครับว่าได้จริง และผมกรอก ตามที่ผมบอกไปครับผม และตอนเช้ามาในชั่วข้ามคืนนะครับผมกรอกตอนเย็นประมาณ4โมงและ8โมงเช้าอีกวันหนึ่งได้เงินโอนเข้าบัญชีเลยครับผมจริงๆแล้ว YouTube เขาสิโอนเงินเข้าบัญชีทุกวันที่15นะทุกวันที่15หรือวันที่25นะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ตอนนี้ คือผมมันอาจจะเกี่ยวกับว่าเราสะสมรายได้ของผมมันสะสมมาโดนครับเขาก็โอนให้ปั๊บเลยครับประมาณนี้ครับผม ก็เกิดจากการหักภาษีครับพ่อแม่พี่น้องจริงๆแล้วผมได้หลายกว่านี้นะครับผมได้หลายกว่านี้นะ ผมได้เยอะกว่านี้เลยนะครับ ก้อนแรกของผมอ่ะผมได้เยอะกว่านี้แต่ว่า ทาง YouTube ก็หักภาษีครับผมหักภาษีหน้าที่จ่ายเขาสิหักภาษีเขาเลยครับผมจะไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ไหนมาเก็บภาษีรายได้ของเราต่ออีกนะครับ นอกจากเพราะว่าเขาหักจาก Google AdSense เรียบร้อยแล้วก่อนที่เขาสิส่งเงินมาให้เฮาครับผมโอนเงินเข้าโดยอัตโนมัติเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ได้จริงครับพ่อแม่พี่น้องกับประสบการณ์ของผมผมก็อยากมาแชร์ต่อนะครับพ่อแม่พี่น้องว่าหลังจากที่เราผ่านสมาชิก 1,000 คนแล้ว แล้วก็ เราขอไปครั้งแรก ให้จำไว้เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าผมบ่รู้นะครับผม พอครบ 4,000 ชั่วโมง สมาชิก 1,000 คน เฮาเปิดสร้างรายได้ปุ๊บ ถ้าเกิดจดหมายไม่มาในภาย 1 เดือนครับ พินตรงเนี้ยไม่มาในภาย 1 เดือน เราขอใหม่เลย อันนี้ผมบ่รู้ครับ ผมถิ่มเวลาไปตั้ง 2 เดือนเต็มๆ ครับผมพ่อแม่พี่น้อง จนโฆษณาในช่องผมได้หยุดลงแล้ว โฆษณาในช่องผมได้หยุดลงแล้ว เพราะว่าผมไม่ได้รับพินบ่เทื่อ เขาก็เลยหยุดโฆษณา จนผมขอใหม่รอบที่ 2 รอบที่ 2 เขาจั่งมาครับผม แต่สำหรับคนที่ว่า ขอใหม่แล้วบ่มาอีก ขอคืนที่ 3 บ่มาอีก เขาก็จะให้ยืนยันตัวตน ให้เราถ่ายรูปบัตรประชาชนตัวตนยืนยันในช่องที่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้รับพิน แต่ผมได้รับพินครับพ่อแม่พี่น้อง สุดท้ายนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็ขอบคุณหลายๆ เลยครับที่ว่ามาติดตามผม แล้วก็เฮ็ดให้ผมมีรายได้ครับผมพ่อแม่พี่น้อง ผมก็สัญญาว่าผมสิเฮ็ดคลิปที่ว่าพ่อแม่พี่น้องและ FC ที่ติดตามช่องผมอยู่สิเฮ็ดคลิปสามอย่างครับผม นักร้อง การร้องเพลงครับผม ผมจะมีคลิปเพลง การร้องเพลงเกี่ยวกับนักร้องนะครับผม แล้วก็วิธีอยู่หากิน วิธีหาอยู่หากินแบบวิถีอีสาน และที่สำคัญเลยคือคลิปสมุนไพร เพราะว่าสมุนไพร พ่อแม่พี่น้องหลายคนถามผม FC หลายคนถามผมว่าผมเรียนมาจริงหรือบ่ ผมเรียนมาจริงๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง สมุนไพรผมเรียนมาจริงๆ เรียนมากับพระครูนะครับผม ผมเรียนมาจริงๆ แต่ข้อมูลผมอาจสิบ่รู้หลายส่ำแพทย์เขา แต่ว่าผมก็พอรู้เล็กๆ น้อยๆ ก่อนที่ผมสิเฮ็ดคลิป ก่อนที่ผมสิลงคลิปอีหยังลงไปนะครับพ่อแม่พี่น้องนะ ผมก็จะเสิร์ชเข้าดูใน Google ว่ามันตรงกับเขาไหม ถ้าเกิดคันสมมุติว่าสิ่งที่ผมเรียนมาบ่ตรงกับเขาปุ๊บ ผมบ่กล้าแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ผมบ่กล้าอัพแน่นอน ผมย้านครับผม ผมย้านวงการแพทย์เขาจะมาโจมตีผมครับผม ผมก็เลยต้องอัพตัวที่ว่ามันตรงๆ กับเขาครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เกี่ยวกับประสบการณ์ที่ว่าผมใช้ได้จริง และบอก FC ไปรักษาหายจริง สำหรับ FC ที่สั่งสมุนไพรผมมานะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมส่งให้ทุกคนครับผม ผมส่งให้แน่นอนครับทุกคน ดูได้เลยครับ ย้อนดูได้ ย้อนดูคลิปในช่องผมได้เลย ผมส่งให้ FC ทุกคนครับ ยามผมไปส่งผมก็สิถ่ายรูปทางไปรษณีย์นะครับ สุดท้ายนี่ผมยืนยันนะครับ ได้เงินจริง 1,000,000% ได้เงินจริง 1,000,000% ชัวร์แน่นอนสำหรับคนที่ทำช่อง YouTube เพราะผมได้รับมาแล้วจากประสบการณ์จริงของผมครับผม และรหัสนี้มันก็จะอยู่ข้างในครับผม มันจะอยู่ข้างในนี่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ผมขอปกปิดรหัสเด้อครับเด้อ มันจะอยู่ข้างในนี่ครับผม รหัส 6 ตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องจาก Google AdSense ครับพ่อแม่พี่น้อง สุดท้ายนี่พ่อแม่พี่น้องที่กดติดตามผม และรับชมผมที่เมตตาผมนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เป็น FC ผมนะครับ ผมขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ เจริญเจริญ การงานรุ่งเรือง เฮ็ดอีหยังก็อย่าให้มีมารมาผจญ ขอให้ราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพ่อแม่พี่น้อง ความเจ็บ ความจนก็อย่าให้มีครับพ่อแม่พี่น้อง ขอให้สุขสบายคู่ผู้สุคนนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ สุดท้ายนี่ผมบ่าวโอ๋ อินดี้ ขอลาไปก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเกี่ยวกับสมุนไพรแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณครับ